สวัสดีครับสองคนมาที่นี่นะพี่น้องพี่น้องไปใส่ไปกบพี่น้องเด้ออากาศจะเป็นป่าเป็นฝนเล็กน้อยนึงครับ พอคำนี้นะพี่น้องนี่มันก็แจ้งของเนี่ยแหละครับผ้ามูมากพี่น้องสหายสหายทีมงานใหม่พี่น้องต้อนรับคนนี้นะครับในการติดตามผลงานสองคนมาที่นี่นะพี่น้องได้ใส่ไปกบคำแรกนะผ้าไปลงผลงานพี่น้องว่ามันสิได้ขึ้นมาได้นะพี่น้องเนาะต้อนรับพี่น้องครับวันนี้ครับใส่เดือนพี่น้องเก็บมาของเสาบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเพราะว่ามันจะเดือดครับถ่ายทำอะไรครับกล่องบ่เห็นหูพี่น้องทุนน้อยนะพี่น้องถ้าอยากพี่น้องอยากเห็นแต่การผมมีทุนนะครับ พี่น้อง มือนี้เป็นพระเอกเด้อพี่น้อง เป็นมือกล้องครับมือนี้เป็นมือ โอ้ยลืมท่าทางเนี่ยไม่บาดมือเลย ไปไปมาพอ อืม มือนี้ผมเสิร์ชเพิ่นมาเลยได้พี่น้องนี่ พามาหาอยู่หากินครับพี่น้องเพิ่นเอาอุปกรณ์มาหลายอย่างพี่น้อง บ่จักบางมันแน่บ่จักแนวใส่กุ้งแน่พี่น้อง บ้ามันเป็นน้ำข้นใส
เอาพี่น้องหลังจากผ่านไปหลายหลังพี่น้อง จัดมาอีกแต้มใหม่พี่น้องแต้มหนึ่ง เอาพี่น้องแต้มต่อไปพี่น้อง แต้มต่อไปครับ ใส่เดียวเลยพี่น้องมื้อนี้ ใส่เดียวเลยครับมื้อนี้ จัด เกียด หลุด
จอยจอยจอย ถืออยู่บ่ โอ้ยกูมาสวยเลย ไป เบิดแล้วเบิดแล้ว ฮะ